Toyota งานเข้าต่อเนื่อง โดนเรียกคืนรถกระบะกว่า สี่หมื่นหกพัน คัน จากปัญหาเพลาล้อคลายตัว หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา Toyota ได้เรียกคืนรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ทั้งหมดทั่วโลก หลังเริ่มทำตลาดได้เพียง สอง เดือน จากการตรวจพบความผิดปกติส่วนช่วงล่างของรถ ที่อาจทำให้ล้อหลุดออกมาได้ระหว่างการขับขี่ โดย Toyota แนะนำให้เจ้าของรถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้นหยุดการใช้งานทันทีเพื่อความปลอดภัย ล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา Toyota มีเหตุให้ต้องเรียกคืนรถกระบะTundraกว่า สี่หมื่นหกพัน คัน หลังตรวจพบปัญหางานประกอบเพลาและชุดเฟืองท้ายคลายตัว และอาจหลุดออกมาได้ เมื่อเกิดปัญหาส่วนประกอบของเพลาข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้างจะเริ่มแยกออกจากตัวเรือนเพลา เนื่องจากการคลายตัวของน็อต ซึ่งอาจแสดงความผิดปกติ เช่นเสียงที่ผิดปกติหรือมีการรั่วซึมของน้ำมันเฟืองท้าย รวมไปถึงการสั่นสะเทือนของรถที่ผิดปกติ และหากส่วนประกอบของเพลาแยกออกจากกัน ความเสถียรและประสิทธิภาพการเบรกจะลดลง ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ โดยการเรียกคืนรถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้นประกอบไปด้วยรถยนต์ทั้งหมด สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คัน ซึ่งประกอบไปด้วย Tundra Hybrid ที่ผลิตขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ Tundra รุ่นมาตรฐานที่ผลิตตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทาง Toyota ได้ตั้งข้อสังเกตว่าปัญหาดังกล่าวมีเฉพาะรถยนต์ที่ผลิตในช่วงเวลาดังกล่าว และโรงงานประกอบบางแห่งเท่านั้น ซึ่งหมายความว่า Tundra สองพันยี่สิบสอง รุ่นอื่นๆ ที่สร้างขึ้นนอกวันที่เหล่านี้จะไม่ได้รับผลกระทบ Toyota ได้แจ้งตัวแทนจำหน่ายเกี่ยวกับการเรียกคืนในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน และจะแจ้งให้เจ้าของรถทราบระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เจ้าของรถจะต้องส่งคืนรถไปยังตัวแทนจำหน่าย โดยจะมีการตรวจสอบชุดเพลาล้อหลัง และขันน็อตหน้าแปลนเพลาให้แน่น ส่วนรถคันไหนที่เกิดความเสียหายจะมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่ สำหรับ Toyota Tundra นั้นเปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สหรัฐอเมริกา ตัวรถเป็นกระบะแบบ Full Size มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูมีความทันสมัย พร้อมกับเทคโนโลยีที่ครบครันมากขึ้น ขุมพลังของรถนั้นมีการทำตลาด สอง ทางเลือกคือ เครื่องยนต์ไฮบริด iForce Max ที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์ วี หก ทวินเทอร์โบ ความจุ สามจุดห้า ลิตร เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบคู่ สามจุดห้า ลิตร สามร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร ทั้งคู่ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด และด้วยเป็นกระบะ full size แน่นอนว่าตลาดในเมืองไทยนั้นจะไม่มีวางจำหน่ายอย่างแน่นอน แต่ด้วยหลาย ๆ อย่างที่ All New Tundra มีนั้นทำให้เราพอมองเห็นทิศทางของ All New Toyota Hilux Generation ถัดไปได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งเราอาจได้เห็นกระบะ Hilux เจนถัดไปในบ้านเรานั้น มาพร้อมกับขุมพลังไฮบริด iForce Max ก็เป็นได้